ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฮอยไทยอีสานก็จะพามารู้จักสรรพคุณของอ้อยแดงค่ะ ลักษณะของอ้อยแดงนะคะ จะมีลำต้นเป็นทรงกระบอกค่ะลำต้นจะเป็นสีม่วงแดง ส่วนใบ จะมีลักษณะเรียวยาว ปลายแหลม ตรงกลางใบจะมีสีม่วงอมแดงนะคะ แล้วก็บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าอ้อยดำนะคะ เพราะว่าบางลำต้นจะมีสีม่วงแดง จนไปถึงเกือบจะดำก็มีนะคะ บางพื้นที่เขาก็เลยเรียกว่าอ้อยดำค่ะ แล้วก็อ้อยก็จะมีอยู่หลายพันธุ์นะคะ ส่วนที่ปลูกไว้ขายแล้วก็ทำน้ำตาลน่ะเขาก็จะเรียกว่าอ้อยเหลืองนะคะ และอ้อยแดงส่วนใหญ่จะนิยมปลูกไว้ตามบ้านเรือนค่ะ จะปลูกไว้ทำเป็นยาสมุนไพรนะคะ อ้อยแดงจะมีรสชาติ หวานน้อย แต่สรรพคุณทางยาจะมีมากกว่าอ้อยพันธุ์อื่นๆค่ะ และแพทย์แผนไทยก็ได้ใช้อ้อยแดงนี่แหละค่ะ เป็นยาขับนิ่ว ขับปัสสาวะขนานเอกเลยทีเดียว และสำหรับวิธีปรุงเป็นยาช่วยขับนิ่ว ขับปัสสาวะ หรือว่าแก้ไตพิการนะคะ ก็คือ เราจะใช้ส่วนที่เป็นลำต้นประมาณ 100 กรัมค่ะ หรือว่าประมาณ 2 ป้องค่ะ แล้วนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ สับได้ชิ้นเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ โดยไม่ต้องปอกเปลือกออกนะคะ สรรพคุณเด่นของอ้อยแดงนะคะ อ้อยแดงจะมีน้ำตาลซูโครสในปริมาณมาก ยิ่งถ้าเราคั้นเอาน้ำอ้อยแดงสดๆมาดื่มแล้วก็จะช่วยเรียกกำลังได้ดีค่ะ แล้วยิ่งเป็นน้ำอ้อยเย็นๆนะคะ จะทำให้ร่างกายสดชื่นได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ และอ้อยแดงถ้าคั้นเอาน้ำกินวันละ1แก้ว ก็จะเป็นยาขับปัสสาวะ ป้องกันการเกิดนิ่ว แล้วก็ขับนิ่วทางเดินปัสสาวะได้ดีเช่นกันค่ะ แต่สำหรับวิธีคั้นน้ำอ้อยสดมาดื่มกินเนี่ย จะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เพราะว่า น้ำอ้อยจะมีน้ำตาลสูงค่ะ ควรจะใช้วิธีต้มกับน้ำดื่มค่ะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปต้มกับน้ำ1ลิตร เคี่ยวให้เหลืออยู่ประมาณ600ซีซีค่ะ พอเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ให้กรองเอาเฉพาะน้ำไว้ดื่มค่ะ กรองเอาเฉพาะน้ำยาเอาไว้ดื่ม วิธีการดื่ม เราก็จะดื่มตลอดทั้งวันค่ะ จนกว่าน้ำยาจะหมดนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณปัสสาวะ และจะทำให้ปัสสาวะได้บ่อยขึ้น จึงเป็นการช่วยขับปัสสาวะที่ยังคั่งค้างอยู่ข้างในนะคะ ออกมาด้วย และวิธีนี้ก็จะช่วยแก้อาการปัสสาวะขัด แก้อาการบวมน้ำ ช่วยขับนิ่วทางเดินปัสสาวะ และก็แก้โรคไตพิการได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสูตรรักษาอาการแก้ไตพิการ ขับปัสสาวะ ขับนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะ และนอกจากนี้อ้อยแดงก็ยังช่วยแก้อาการอาเจียนได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยจะใช้น้ำอ้อยสดค่ะประมาณ 100 กรัม หรือประมาณครึ่งถ้วยกาแฟนะคะ ใช้น้ำอ้อยสด 100 กรัม นำมาต้มผสมกับขิง จะใช้ขิงสดค่ะ นำมาตำละเอียด จากนั้นเราก็จะเอาน้ำอ้อยสด 100 กรัม แล้วก็ขิงสดที่ตำละเอียด 10 กรัม แล้วก็นำไปต้มนะคะ การต้มต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการต้ม ต้มจนเดือด พอเดือดแล้วก็พอค่ะ จากนั้นก็กรองเอาเฉพาะน้ำยานะคะ นำน้ำยาที่ได้มาดื่มนะคะ จะช่วยแก้การอาเจียนคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อ้อยแดงก็ยังถูกนำไปเป็นส่วนผสมกับตัวยาสมุนไพรตัวอื่นด้วยนะคะ เพื่อช่วยในการรักษาโรคค่ะ และนี่ก็เป็นสรรพคุณทางยาของอ้อยแดงนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ